สวัสดียามเช้านะครับ ครับในก็ลุงหว่างก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ วันนี้ก็ทำแกงไข่ตุ๋นไข่ให้น้องตองนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็เอาไข่ไปใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับไข่นะครับไหนนะ เห็นบ่เนาะโอ้ย กลัวมันจะคว่ำนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ไข่นะครับไข่ นะครับลุงหว่างก็ไม่ได้พูดได้คุยนะครับ เดี๋ยวให้ FC ใจดีทุกท่านนะครับชม บรรยากาศไปด้วยนะครับ นะครับแล้วก็กินต้มกินทอดมาหลายครั้งแล้วนะครับ นานแล้วไม่ใช่หลายครั้งแล้วนานแล้ว ทีนี้ก็มาเปลี่ยนนะครับ ตุ๋นไข่นะครับหรือว่าแกงไข่นะครับ เดี๋ยวระหว่างใส่ผักก่อนนะครับ ใส่ผักอีตูใส่ผักหอมเปียก่อนนะครับ นะครับแกงไข่นี่ก็มันก็เร็วดีนะครับ แกงไข่มันก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ น้ำร้อนแล้วก็สุกแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลุงหว่างจะชิมดูก่อนนะครับ ไฟก็ไม่ค่อยลุกเท่าไหร่ จางนิดหน่อยครับ เดี๋ยวตืม จางนิดหน่อยจางนิดหน่อย เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุงอาจต้องชิมดู อีกก่อนนะครับ ก็จะให้น้องตองได้กิน แดดเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ก็ใกล้จะโมงหนึ่งแล้ว วันนี้ทำอะไรเสร็จสายไปหน่อยหนึ่งนะครับ นึ่งข้าวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เอามาถ่ายตอนทำอาหารสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้มันเสียงดังนะครับ เสียงเพลงเสียงอะไรครับ เปิดเพลงดัง นะครับ ไปดูหน้าตาแกงไข่ของลุงหว่างก่อนนะครับ ว่าน่ากินหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลย ดึงดึงไปเลย ไหนล่ะ โอ้ย น้ำตึงเลอะตึงเลืองนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างเอาช้อนมาคนดูก่อนนะครับ คนดูก่อนนะครับคุณนาจะซดน้ำแหละนะ เดี๋ยวตักให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ แกงไข่นะครับ แกงไข่น้องตองให้น้องตองกินนะครับ เดี๋ยวก็เอาออกก่อนนะครับ นะครับ น้องตองก็ไปโรงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะออกไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ นะครับ น้องตองก็ไปโรงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างพา FC มาชมดอกไม้ของลุงหว่างนะครับ ที่ลุงหว่างปลูกแล้วก็เอามาไว้ตรงริมรั้วนี้นะครับ พูดนะ ออกดอกสวยๆเลยครับ เขาเรียกว่าดอกไม้อะไรนะนี่ ดอกไม้นกน้อยบ่นะครับ ลุงหว่างก็ลืมชื่อแล้วนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ดูแลเลยนะครับ FC ดอกสวยๆนะครับ ออกดอกใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างพา FC มาดูต้นผักหวานก่อนนะครับ นานแล้วไม่ได้ดูนะครับ ต้นมะพร้าวก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผมนะ ฝั่งที่ห้องน้ำนู้นเป็นอันนั้นแล้วนะครับ จะเป็นมะแล้วพูดนะ ผักหวานของลุงหว่างก็ไม่ได้เก็บแกง เป็นดอกแก่หมดแล้วนะครับพูดนะ ต้นผักหวานนะครับเนี่ย ต้นผักหวานนะครับ ที่ลุงหว่างปลูก 5 ต้นเหลือต้นเดียวนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ดูแล ตรงนี้มันจะร่มหน่อยนะครับ มันก็เลยไม่ตายนะครับ โอ้น่า ดกจังเลยนะครับผม นะครับ ลุงหว่างก็เตรียมไปทำงานก่อนนะครับ ทำงานสวนนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสวยนะครับ นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างเตรียมตัวไปก่อนนะครับ